สำหรับโจทย์เพลงป๊อปแดนซ์และป๊อปช้าก็สร้างความลำบากใจให้กับผู้เข้าแข่งขันหลายคนโดยเฉพาะโตโน่ที่ไม่ถนัดกับการเต้นในเพลงป๊อปแดนซ์เอาซะเลย
ก็สำหรับผมมันยากครับ
1 2 3 4คิดถึงชกมวย นอ
ความต้องการใครๆก็อยากเต้นออกมาท่าสวยคนชอบครับผมก็ว่ามัน ทำไมไม่พลิ้วผมก็ไม่เข้าใจครับผมก็ทำได้อย่างเดียวคือตั้งใจทำท่าให้มันได้ให้มันดูไม่ตลกจนเกินไป แล้วจะไปโดนคอมเมนต์อะไรก็ ค่อยว่ากัน
และจากคำวิพากษ์วิจารณ์ของพี่ๆทั้ง3ท่านที่มีต่อผลงานของ Rit ในรอบเพลงลูกทุ่งว่าผลงานของเขาไม่สนุกเท่าที่ควรทำให้ Rit เกิดความเครียดต่อเนื่องมาจนถึงสัปดาห์นี้และจากแบบฝึกหัดในชั่วโมงการเรียนการแสดงก็ได้จี้ปมในใจของเขาจนทำให้เขาต้องเสียน้ำตา
9
8 คือทำยังไงก็ได้ให้เขารู้ว่าเราเหมือนดูถูกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 6
25 19 29 16คือใบหน้าตอนที่ตรงนั้นคือใบหน้าเขาหัวเราะอย่างมีความสุขคือเขาไม่รู้ว่า Rit กำลังเจ็บอยู่มันเสาใช่ไหมครับคือทุกคนก็ได้พวงมาลัยของ Rit ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าในพวงมาลัยของทุกคนก็มีเงินอย่างเงี้ยครับแต่คือวันนั้น Rit ไม่ได้แม้แต่บาทเดียวครับ Rit ไม่ได้ว่า Rit อยากได้เงินได้อะไรนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้มาแต่ละวันอะไรเงี้ยครับมันเป็นเหมือนกำลังใจเงี้ยให้ครับก็คิดข้างนอกคงแบบไม่สนใจเราแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
6
49
โอเคพอ
ขอบคุณครับ ตอนนี้คือพยายามมองเรื่องพวกนี้ให้มันเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยครับเราควรจะคิดว่าเรามีเท่าที่มีทุกวันนี้เรามาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ย ก็ควรจะพอใจอะไรเงี้ยครับ
และในชั่วโมงการเรียนการแสดงนี้เองก็ทำให้เซนคิดถึงคุณแม่ของเขาขึ้นมา
ก็คือการสื่ออารมณ์ผ่านมือครับ ตอนที่จับมือก็นึกถึงแม่ครับสัมผัส เพราะปกติเซนจะจับมือแม่ครับแล้วก็แม่จะชอบลูบหัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เมื่อกี้ตอนที่เดินมาก็พยายามจะแบบสะบัดให้มันหลุด คือให้มันหยุดคิดหยุดคิดอยู่ครับแต่มันก็ไม่หยุด
อย่าฝากความฝัน ให้ฉันคอยดูแล คือเซนจะชอบจับมือเขาครับแล้วก็เขาจะชอบแบบลูบหัวเซนอะไรอย่างเงี้ย
นั่นคือเรื่องราวของพวกเขาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับและช่วงหน้าจากความพยายามทั้งหมดนี้เราจะมาดูกันว่า100เสียงในห้องส่งจะให้คะแนนพวกเขากันเท่าไหร่พร้อมทราบพร้อมๆกันทั่วประเทศใน The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
เอาละครับกลับมาในช่วงนี้นะครับมาลุ้นผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งกันนะครับ
เรียกว่าลุ้นพร้อมกันทั่วทั้งประเทศและพร้อมกับพวกเขาเหล่านี้ครับ5คนสุดท้ายจาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
และแน่นอนนะครับ ตอนนี้ต้องขอเชิญ Scorekeeper
โอ้โห โอ้โห โอ้โหวิกแชนส์ นี่เพิ่งรู้จักเตียงแล้วเปล่าจ๊ะ
<laughs> ชุดสวยนะ
ชุดสวยชุดสวย สีเดียวกับจีวรเลย
<laughs> เดี๋ยวโดน เอาละครับ คุณผู้ชมครับ ผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งเราคิดเป็น 10% และ 90% มาจากคุณผู้ชมที่โหวตมาทาง SMS และดอกจัน 4998 และตอนนี้ ผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่ง อยู่ในมือผมแล้วครับ ผมจะประกาศรายชื่อของผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งมากที่สุด ไปยังผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งน้อยที่สุดนะครับ และคนแรกนะครับที่ได้ไปมากที่สุด ได้ไปถึง 32 คะแนน และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีครับ Rit ครับ
จากพัฒนาการที่เห็นขึ้นได้อย่างชัดเจนครับทำให้เขาได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่ง
คุณครับ อีกแล้วครับท่าน
อะไรครับคุณ
อันดับที่2มีด้วยกันอยู่2คน ได้ไปคนละ 28 คะแนนครับ
โอ้
ไออันดับ 4 5 จะเหลือเท่าไหร่ล่ะ <laughs> อันดับที่2ได้เท่ากัน2คน คือ 28 คะแนน และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีครับ กันและเซนครับ
ตัวพ่อและหนุ่มเหนือวัยละอ่อนครับได้ไปคนละ28คะแนน
มาที่อันดับที่ 4 เลยนะครับ จะบอกว่ามี1คนนะครับได้ไป 10 คะแนน และอีก1คนได้ไป 2 คะแนน ซึ่ง เป็นคะแนนที่น้อยที่สุดจาก100เสียงในห้องส่งในวันนี้ ชื่อที่ผมจะประกาศ คือรายชื่อของผู้ที่ได้ 10 คะแนนมาเป็นอันดับที่ 4 และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีครับ เกตครับ นั่นหมายความว่าวันนี้นะครับโตโน่คือผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งน้อยที่สุดคือ 2 คะแนนนะครับ
ครับผมอย่างไรก็ตามครับคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งคิดเป็น 10% ของคะแนนทั้งหมดนะครับเรายังเปิดรับคะแนนจากท่านผู้ชมคนไทยทั้งประเทศอยู่นะครับจนถึงวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นทั้งทาง SMS หมายเลข 4242899 และหมายเลขดอกจัน 4998 นะครับผมใครจะได้ไปต่อเป็น 4 คนสุดท้ายบนเวทีแห่งนี้คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับผม
ครับผมเพื่อเป็นข้อมูลให้คุณได้ตัดสินใจนะครับเราไปทบทวนผลงานของพวกเขาวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวว่า เราลากันเลยดีกว่าเนอะเวลามีน้อยมากนะฮะ
เราลากันเลยครับช่วงนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้6 โมงเย็นเรายังเปิดรับคะแนนจนถึง6 โมงเย็นวันพรุ่งนี้นะครับอยากให้ใครได้ไปต่อรีบโหวตกันเข้ามาครับ
นะครับพรุ่งนี้จะเหลือ 4 คนสุดท้ายบนเวทีเดอะสตาร์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไว้วางใจรักใครเชียร์ใครวันนี้ต้องขอบคุณพี่ทั้ง3ท่านนะครับพี่โจ้พี่หมาพี่เพชรครับ
ขอขอบคุณวงฟิวเจอร์ท่านผู้ชมในห้องส่งท่านผู้ชมทั่วประเทศรวมทั้ง100 เสียงในห้องส่งขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่สมศักดิ์สราชนด้วยคร
ขอบคุณมากครับเอาล่ะเวลาหมดลงแล้วครับเราต้องลากันไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ับ เจอกัน 3 ทุ่มครึ่งเจอกันสวัสดีจ้า
ขอขอบคุณ Clean and Clear Acne Kit ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดผลิตภัณฑ์ Rejoice แลคตาซอย Extra 300 Toyota Yaris ใหม่แบรนด์ซุปไก่สกัดรสกลมกล่อมและเครื่องดื่มโค้ก
และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม